เป็นของคุณแม่ที่มีลูกสาวเป็นวัยรุ่นนะคะ ถามมาที่ 1667 สายด่วนสุขภาพจิตโทรฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
มีลูกเงี้ยนะคะ แล้วเขามีประจำเดือนเร็วเงี้ยช่วงประมาณสัก12 ขวบ อันนี้เขาจะสามารถที่จะโตจะสูงขึ้นได้อีกไหมคะ เพราะเห็นจากรูปร่างแล้วเขาเพิ่งจะสูงได้155 เซนเอง
ก็สูงน้อยไปหน่อยนะครับเพราะว่ายังคงจะสูงขึ้นอีกได้
ค่ะ ค่ะ
แต่เราต้องมาเรียนรู้ครับว่าผู้หญิงเนี่ยเมื่อเริ่มมีประจำเดือนปุ๊บเนี่ยส่วนสูงมันจะหยุดนะครับเพราะว่า
โอ้ เหรอคะ
กระดูกท่อนยาวเนี่ยเราจะมีกระดูกท่อนยาวที่เรียกว่ากระดูกแกนนะครับกระดูกเนี่ยมันจะมีส่วนปลายส่วนปลายข้างหนึ่งส่วนโคนข้างหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กระดูกเนี่ยมันจะยืดขึ้นเรื่อยๆพอมีประจำเดือนปุ๊บเนี่ยมันจะหยุดยืดมันจะหนาแทน
อืม
นะครับมันจะออกข้างๆแทนนะครับเพื่อรับน้ำหนักส่วนสูงจะหยุด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยครับเด็กผู้หญิงเนี่ยมีประจำเดือนเร็วกว่าที่ควรจะเป็นเพราะลักษณะการเลี้ยงดูลักษณะของอาหารการกินซึ่งเราเปลี่ยนไป
อืมใช่ ค่ะ
อืม
นะครับจะไปโทษคอเลสเตอรอลก็คงไม่ได้ครับแต่เราก็นึกไม่ออกเหมือนกันตอนนี้ยังนึกไม่ออกว่าจะโทษอะไรดีนะสมัยก่อนเนี่ยเราเป็นคนไทยนะครับเราอยู่กันอย่างค่อนข้างอดๆอยากๆกินอาหารตามพื้นเมืองต้องใช้คำนั้นนะครับกินผักๆหญ้าๆกินปลากินอะไรแต่เดี๋ยวนี้เรากินสเต็กเรากินเนื้อเรากินแฮมเบอร์เกอร์เพราะฉะนั้นมันจะมีไขมันสัตว์ใหญ่เยอะนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
เราก็พบว่านะครับฮอร์โมนเพศเนี่ยโครงสร้างมันก็เหมือนคอเลสเตอรอลเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นมันมาจากคอเลสเตอรอลเปลี่ยนเป็นโปรสตาแกลนดินไม่ต้องสนใจว่าชื่ออะไรนะฮะแต่เป็นว่าต้นตอเนี่ยลักษณะโครงสร้างเนี่ยมันคล้ายๆคอเลสเตอรอลเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยเด็กๆเนี่ยกินอาหารไก่ทอดหมูทอดหมูปิ้งอะไรมันเต็มไปหมดเลยบางทีอายุสัก 11 12 ประจำเดือนเริ่มมาแล้ว
อืม
นะคุณแม่บางคนก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเพราะถ้าปล่อยให้มีประจำเดือนไปแล้วเนี่ยส่วนสูงจะหยุดแน่นอนนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเริ่มมีประจำเดือนสักเดือน2เดือนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
พาไปหาคุณหมอนะครับหาหมอสูก็ได้หรือหมอเด็กก็ได้นะครับ พวกที่มีความชำนาญเขาเรียกว่าระบบฮอร์โมนหรือระบบต่อมไร้ท่อเนี่ยนะคุณหมอจะทราบเรื่องนี้นะครับว่ามีวิธีการที่จะทำให้หยุดการมีประจำเดือนได้ นะครับมีวิธีการในอดีตเนี่ยนะครับเรามักจะให้เขาเรียกว่าฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเพราะผู้หญิงเนี่ยเมื่อเริ่มเข้ามีประจำเดือนจะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนนึกออกไหมครับอีตัวเอสโตรเจนตัวนี้เนี่ยทำให้กระดูกไม่ยืดเพราะฉะนั้นสมัยก่อนเขาให้โปรเจสเตอโรนเข้าไปเพื่อหวังจะยับยั้งแต่ได้ผลไม่มากนัก ปัจจุบันนี้เนี่ยเรารู้ว่ากระบวนการในการที่จะตกไข่เนี่ยมันมาจากฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองส่งไปกระตุ้นรังไข่ให้ทำงานนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราให้ฮอร์โมนชนิดหนึ่งเข้าไปยับยั้ง
ค่ะ
ไม่ให้รังไข่ทำงาน มันก็จะหยุดการมีประจำเดือนไปได้นะครับพวกนี้เขาเรียกว่าทำให้เหมือนอาการให้รังไข่หยุดทำงานไปชั่วคราวก่อนนะครับแต่ว่าสิ่งที่จะต้องบอกก็คือว่าต้องหาคุณหมอที่มีความชำนาญด้านนี้เนี่ยคุณหมอจะให้คำปรึกษาได้และอย่าไปตกใจว่าไอยาที่ใช้เนี่ยมันไปพ้องกับยาเอ๊ะยาตัวนี้นี่เขาไปใช้รักษาตั้งหลายโรคจะมารักษาลูกเราได้หรือเปล่ารักษาได้ครับ
ครับหยุดประจำเดือนเพื่อให้เด็กสูงต่อไป
ใช่ครับทีนี้ก็ต้องรู้ครับว่าไอการหยุดเนี่ยคุณหมอหยุดไม่ได้นานนักหรอกอย่างมากก็หยุดได้สักปีหรือปีครึ่ง ระหว่าง1ปีถึง1ปีครึ่งเนี่ยเป็นเขาเรียกกันนาทีทองเวลาทองจะต้องให้ลูกได้แคลเซียมที่พอเพียงวันหนึ่งสัก 1,000 มิลลิกรัมต่อวัน การจะให้เด็กได้ แคลเซียมที่พอเพียงวันละ 1,000 มิลลิกรัมไม่ใช่ใส่ไปทีเดียว 1,000 งั้นไม่ได้นะครับร่างกายเราเวลามันจะดูดซึมแคลเซียมเนี่ยแต่ละมื้อเนี่ยมันไม่เกิน500 มิลลิกรัมเพราะฉะนั้นในอาหารการกินก็ต้องคำนวณให้ดีอย่าให้มันมากเกินไปนะครับและพอได้แคลเซียมที่พอเพียงแล้วลูกต้องมีการออกกำลังกายประเภทที่มันยืดตัว
ครับ
นะครับเช่นว่ายน้ำโหนบาร์หรือชูตบาสก็ได้นะครับพวกนี้เนี่ยแล้วก็มีการกระโดดกระโดดบ้างนะครับคือกระโดดขึ้นกระโดดลงพวกนี้มันจะทำให้ร่างกายบอกต้องสูงขึ้นอีกนิดนะ
เช่น
ครับและ
ไม่ใช่ไปยกน้ำหนักนะ
ไม่ได้ครับอย่างนั้นจะลงไปเลยนะครับคุณฮาร์ดครับเนี่ยนี่ก็เป็นวิธีการว่าถ้าถามว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยได้ไหมได้ครับไปปรึกษาคุณหมอ
ค่ะอาจารย์อันนี้มันจะเป็นกรณีเดียวกันกับเด็กผู้หญิงที่โตเป็นสาวเร็วอย่างที่เราเรียกว่าเป็นสาวเร็วอย่างบางคน 8-9 ขวบ
ครับใช่ครับ
แล้วมีแนวโน้มเหมือนกับจะเป็นสาวแล้วเราก็จะทราบกันว่าจะมีการฉีดยา
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพื่อช่วยชะลอ
ใช่ครับ
การเป็นสาวของเด็กผู้หญิงเพราะจริงๆในกรณีอาจจะยังไม่ทันมีประจำเดือนแต่ถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเป็นสาวเร็วจังเลยก็น่าจะไปปรึกษากับแพทย์ก่อนไหมคะหรือว่ายังไงคะ
ใช่ครับ ครับ ได้ครับ ได้ครับเพราะบางคนเนี่ยถ้าเกิดไปดูประจำเดือนบางทีมันแสดงตอนช้าไปถ้าเกิดเห็นว่าหน้าอกเนี่ยเริ่มขยาย
ค่ะ
ครับ
นะครับเริ่มขยายเด็กผู้หญิงเริ่มมีหน้าอกเริ่มขยายขึ้นมาเนี่ยนะครับพวกนั้นหรือบางทีเริ่มทำท่าจะเป็นสิวขึ้นเนี่ยพวกนี้ก็พาไปปรึกษาคุณหมอซะก่อนเลยนะครับ
ค่ะ